วันนี้ก็มาถึงจุดที่แบบโคตรเสียใจที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าผมต้องตัดสินใจขายบ้านผมนะครับ อันนี้เป็นบ้านผมนะครับ เพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ มันแย่นะครับ แล้วก็น้ำหอมผมนะครับ ขายดีมากนะครับ ขายดี แต่ผมไม่มีเงินที่จะไปต่อยอดน้ำหอมตัวเองนะครับ ไม่มีเงินที่จะไปเอาล็อตใหม่นะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็นอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่มีเงินไปต่อนะครับ ก็เลยคิดอยู่นานครับ เสียใจมาก แต่ว่าตัดสินใจว่าต้องขายบ้านหลังนี้นะครับ ก็เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างนะครับ ผมให้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ เป็นตู้เย็น เป็นเครื่องซักผ้า ผมให้ทุกอย่างเลยนะครับ บ้านอยู่ที่บางบัวทองนะครับ พฤกษา 3นะครับ ผมขายอยู่ที่ 1,100,000 นะครับ ขายแบบขาดทุนแบบรีบออกเลยนะครับ คือบ้านสวยมาก อยากให้ทุกคนเข้ามาดูก่อนนะครับ ก็เสียใจครับ แต่ว่าชีวิตมันต้องไปต่อนะครับ มันจะปล่อยให้ติดๆขัดๆอย่างนี้ มันก็มีแต่แย่กับแย่นะครับ แต่เดี๋ยววันหนึ่งมันก็อาจจะกลับมาได้ครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็ลองทักมาคุยดูก่อนได้ เข้ามาดูรายละเอียดบ้านได้นะครับ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยแชร์ให้หน่อยนะครับ แล้วก็ใครที่หาบ้านอยู่นะครับ ลองเข้ามาดูก่อนนะครับ บ้านสวยจริงๆนะครับ ผมเพิ่งจะทำสีทำอะไรเสร็จให้ใหม่ๆเลยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ